สวัสดีค่ะ แพรรี่ค่ะ พบกันในรายการสุขภาพดีกับเอ็ดดี้นะคะ มีเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตกันนะคะกับเอ็ดดี้นะคะ ก่อนอื่นเลยที่ได้พูดคุยกับเอ็ดดี้นะคะในก่อนก่อนที่จะจัดรายการนะคะ ถามถึงเหตุการณ์ของทางประเทศอเมริกาเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับบ้านเราอะนะคะ แต่ว่าเขา เขายังไม่มีเขาเรียกว่ายังไม่มีพรกฉุกเฉินนะคะ แต่ว่าคือเพราะว่าประเทศเขาใหญ่ในแต่ละรัฐเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะออกมาจาก รัฐบาลเดียวแล้วก็สั่งได้แต่ละรัฐก็คือจะ พิจารณากันไปนะคะ แต่ว่าถ้าถึงในขั้นมีรถถังอะไรออกมาเนี่ยก็คือบอกว่าเอ็ดดี้บอกว่าไม่สามารถจะทำได้นะคะ แต่ว่าจะมีหน่วยงานที่รถรถที่ใช้ที่เห็นเนี่ยคล้ายๆรถถังเพื่อใช้ลำเลียงคนป่วยอะไรได้นะคะ บอกว่าสถานการณ์ที่นิวยอร์กตอนนี้ก็ดูแล้วเหมือนกับจะมีคนป่วยติดเยอะอยู่นะคะ เนี่ย จากสถานการณ์ตรงนี้เนี่ยนะคะเอ็ดดี้ก็มาแนะนำให้เราฟังว่าเราควรจะกินผักและผลไม้เยอะๆเช่นเคยนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของสุขภาพ แล้วก็อยู่บ้านก็ทาน snack ได้นะคะ อยู่บ้านกันไปก็หาอะไรทำแล้วก็ เวลาทาน snack ก็คือทานขนมมาเลือกอะไรที่มันมีประโยชน์ทานด้วยนะคะ ทีนี้พูดถึงเรื่องของการล้างมือนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้ทุกคนน่าจะรู้แหละในเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนแพรรี่ก็มั่นใจว่าทุกคนมีข้อมูลกันอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือมาพูดให้มาพูดให้อาจจะเป็นข้อมูลซ้ำแต่ว่าให้รู้ไว้อีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ บอกว่าจริงๆแล้วการล้างมือด้วยสบู่เนี่ยจะดีกว่าการล้างมือด้วย พวกพวกเจลอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปข้างนอกไม่สะดวกเราก็ต้องใช้เจลดีกว่าไม่มีอะไรใช้เลยนะคะ เพราะว่าในสบู่ในในเจลเนี่ยนะคะ อย่างเช่น sanitize hand gel เนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นจะมีแอลกอฮอล์อยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งแอลกอฮอล์ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของกำจัดแบคทีเรียได้ดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในส่วนของไวรัสเนี่ยอย่างสบู่เนี่ยก็คือจะมีส่วนผสมของวิธีการของสบู่เนี่ยก็คือว่าช่วยไปเขาเรียกว่าไปทำให้ไขมันของ ของรอบๆของของเซลล์ของเชื้อไวรัสเนี่ยนะคะ มีการแตกตัวแล้วก็สลายตัวออกไปอะไรประมาณแบบนั้นนะคะ แล้วก็ เวลาเราเราออกข้างนอกอะไรเงี้ยปกติแล้วมือเราจะสัมผัสหน้าบ่อยนะคะ เชื้อไวรัสก็คือจะสามารถเข้าได้ไม่ว่าทางตาจมูกทางปากอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วก็เป็นการเอาเชื้อต่างๆเข้าไปได้ก็ มือของเราก็คือต้องสะอาดนะคะ ทีนี้ในส่วนของอเมริกานะคะ บอกว่าเห็นเอ็ดดี้บอกว่าช่วงนี้ก็น่าจะมีเรื่องของการขาดเลือดด้วยเอ็ดดี้เขาก็เลยไปช่วยโปรโมทบอกว่าให้ช่วยในเรื่องของการไปบริจาคเลือดกันนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการหายใจนะคะ เพราะว่าเชื้อไวรัสตัวนี้ก็จะมีผลโดยตรงนะกับปอดของเรานะคะ ของปอดของทุกคนเลย ฉะนั้นแล้วเนี่ยดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ พยายามดื่มน้ำ เพราะการดื่มน้ำเนี่ยบางทีมันก็เป็นการ flush พวก detox อะไรหรือพวกเชื้อต่างๆเนี่ยออกจากร่างกายได้นะคะ แล้วก็ทำให้พวก membrane ต่างๆไม่เหนียวไม่ข้นไม่เหนอะไม่เหนียวไม่ข้นนะคะ มีน้ำเข้าไปมี fluid เข้าไปเป็นของเหลว ก็ช่วยชำระล้างให้เลือดให้อะไรไหลได้ดีนะคะ มีการเคลื่อนไหว เขาเรียกอะไร circuit นะคะมันจะทำให้มีการ เขาเรียกไหลเวียนของเลือดได้ดีนะคะ แล้วก็เราจะต้องมีการออกกำลังด้วยนะคะทีนี้เราต้องฝึกมีการหายใจทีนี้การหายใจควรจะมีการหายใจลึกๆนะคะเข้าไปช่วยด้วย เหมือนเราออกโยคะหรือว่าออกกำลังกายเราจะหายใจเราจะรู้ว่าเราจะหายใจได้ได้มากกว่าปกตินะคะก็ต้องฝึกหายใจด้วยซึ่งตรงนี้การฝึกวิธีการหายใจเราสามารถหาได้ตามเทปวิดีโอต่างๆใน YouTube หรือที่ไหนก็ได้นะคะหามาดูกันได้เลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะเราก็คือควรจะต้องกินอาหารที่ช่วย ที่ช่วยในเรื่องของปอดเราด้วยนะคะอย่างเช่นพวกพืชผักสีเขียวอะไรประมาณแบบนี้นะคะช่วยเป็นการช่วยให้เลือดเนี่ยไหลเวียนดีนะคะแล้วก็ผักพืชผักสีเขียวทั้งหลายเนี่ยนะคะที่เต็มไปด้วยวิตามินซีที่เต็มวิตามินซีเนี่ยก็คือว่าควรจะทานเยอะๆทีนี้ในผลิตภัณฑ์ของ Touchstone เขาเนี่ยนะคะผลิตภัณฑ์ของ Eddie เนี่ยเขาก็จะมีตัว green นะคะที่เป็นผักสีเขียวเลยเป็นรอบเป็นออร์แกนิกทั้งหมดนะคะก็คือจะมีอยู่ประมาณสี่สิบ มีอยู่น่าจะประมาณสี่สิบสี่ชนิดนะคะตัวนี้ถ้าเกิดว่า ใครสะดวกก็ลองไปดูก็ลองไปหาดูได้นะคะเว็บไซต์ก็คือดูที่ใต้วิดีโอของ Pari ได้หรือว่ากินผักผลไม้สีเขียวสดๆเนี่ยนะคะที่เราหรือหาแหล่งที่ไหนก็ได้ที่เป็นออร์แกนิกกันนะคะให้เราทานกันไปนะคะเพื่อช่วยดูแลสุขภาพแต่เรื่องต่างๆเหล่านี้เราสามารถจะทานได้ตลอดไปนะคะไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะช่วงนี้เราทานแบบนี้นะคะจริงๆแล้วอาหารเหล่านี้เราควรจะทำเป็นประจำกินเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเพื่อเป็นการป้องกันในอนาคตด้วยทีนี้มีการเหมือนกับว่ามีข้อมูลวิจัยใหม่ข้อการศึกษาใหม่เนี่ยนะคะบอกว่าแอปเปิลกับ tomato นะคะ แอปเปิลกับมะเขือเทศเนี่ยนะคะก็คือว่าจะช่วย support ช่วยช่วย ช่วยปอดของเราเนี่ยได้ดีนะคะแล้วส่วนใครที่ สูบบุหรี่นะคะก็คือควรจะงดสูบเลยนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะแล้วก็หาอะไรที่เป็นพืชผักเขียวๆนะใบเขียวนะคะเพราะว่ามันจะมีคลอโรฟิลอยู่นะคะ ซึ่งจะช่วยในการลำเลียงเลือดได้ดีออกซิเจนนะคะในเลือดลำเลียงเลือดได้ดีอันนี้คือแนะนำเลยนะคะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ immune system ในร่างกายของเราเนี่ยนะคะในภาษา ในช่องภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะที่แพรรี่ทำกับเอ็ดดี้เนี่ยก็คือเราจะพูดกันถึง six big benefits of Zeolite นะคะก็คือว่าเป็นพูดถึงเรื่องของ Zeolite เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะในช่วงในช่วงต่อไปนะคะทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ immune system ก็คือระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราอะนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยที่แพรรี่เคยพูดไปถึงละไปแล้วให้ฟังแล้วนะคะเรื่องของจิตใต้สำนึกจิตสำนึกอะไรประมาณแบบนี้ซึ่งมันจะมีผลกับสุขภาพเราใช่ไหมคะทีนี้ immune system ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ยสามารถจะกระทบได้จากความเครียดนะคะแล้วก็การนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะทีนี้การที่จะไปช่วยระบบ immune system ระบบภูมิคุ้มกันของเราให้ทำงานได้ดีเป็นปกติเนี่ยนะคะก็คือหนึ่งเรื่องของการหายใจนะคะออกกำลัง กินอาหารที่เป็นออร์แกนิกดื่มน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็มีเครื่องช่วยเขาเรียกอะไรช่วยกรองอากาศอันนั้นก็คือจะเป็นตัวช่วยด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีพิษต่างๆเนี่ยอยู่เข้าอยู่ในร่างกายความเครียดต่างๆก็คือจะไปสร้างอนุมูลอิสระในร่างกายของเราด้วยเช่นกันนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นพิษที่สะสมในร่างกายเราด้วยเหมือนกันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกอะไรอะความความจำเนี่ยเราจะไม่ดีนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าพิษต่างๆไอ้โรคต่างๆก็คือจะเข้าควบคุมร่างกายของเราอะนะคะทีนี้การดีท็อกซ์เนี่ยก็คือเป็นสิ่งจำเป็นนะคะเพราะว่าเป็นการที่เราจะต้องเอาพิษออกจากร่างกายคือเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ร่างกายเราเจ็บป่วยไม่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยแค่เป็นครั้งคราวหรือการเจ็บป่วยเรื้อรังเนี่ยนะคะนั่นก็คือเกิดจากการที่มีพิษสะสมอยู่ในร่างกายนั่นเองนะคะทีนี้เอ็ดดี้ก็เลยมาพูดให้ฟังถึงตัว Zeolite ที่เป็นตัว Pure Body นะคะเป็นตัวเป็นตัว regular ก็คือเป็นแบบที่หยดผสมทานกับน้ำเนี่ยนะคะอันเนี้ย เป็นตัวที่เหมาะสมมากเลยก็คือว่าจะเข้าไปดีท็อกซ์ในร่างกายในเลือดของเราได้เลยนะคะทีนี้การการดีท็อกซ์ต่างๆเนี่ยนะคะการ ดีท็อกซ์เนี่ยนะคะมันต้องเกิดจากการที่ล้างจากลำไส้เพราะว่าลำไส้เนี่ยเราเปรียบเป็นเปรียบเป็นเสมือนว่าเป็นสมองที่สองของคนเราเลยทีเดียวนะคะทีนี้การเอา cleanse อย่างที่บอกว่า cleansing เนี่ยก็คือการทำความสะอาดล้างเอาเอาของในลำไส้นะคะที่สะสมหมักหมมกันมานานเนี่ยเอาออกแต่ว่าการ detox เนี่ยก็คือว่าการเอาพิษเลยอ่ะที่มันอยู่ฝังลึกกว่านั้นเอาออกไปอ่ะนะคะอันนั้นก็คือได้เอ่อ เอ็ดดี้ก็เลยแนะนำตัว Zeolite นะคะเพราะ Zeolite ตัวที่เป็นตัว Pure Body ตัวนี้ก็คือจะเข้าไปสู่ระบบของลำไส้ระบบของพิษนะคะ ตอนนี้ก็บอกว่าเอ็ดดี้ก็บอกว่าเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเราเติมน้ำมันผิดนะคะกับรถอย่างเงี้ยรถก็ไม่สามารถจะรัน หรือขับได้ใช่ไหมคะเหมือนกันแหละถ้าเรากินอาหารอะไรผิดไปมีผลกับร่างกายเนี่ยนะคะร่างกายก็คือจะไม่แข็งแรงไม่ ไม่สามารถจะฟังก์ชันได้ตามปกตินะคะฉะนั้นแล้วก็คือควรจะต้องมีการดีท็อกซ์ร่างกายด้วยนะคะแล้วก็ mental จิตใจของเราเนี่ยก็คือจะต้องสร้างสมดุลให้กับจิตใจของเราด้วยแล้วก็ทำร่างกายเราให้เป็นด่างนะคะแล้วก็ดูแลจริงๆแล้วระบบภายในของร่างกายเราทุกส่วนมันจะเกี่ยวข้องกันหมดนะคะระบบระบบตับในการขับพิษอะไรต่างๆก็คือตับจะเป็นตัวที่ ช่วยกำจัดขับพิษออกจากร่างกายได้ด้วยนะคะคือเราต้องควรจะช่วยตับด้วยในการกำจัดพิษออกจากร่างกายนะคะเพราะพิษต่างๆเนี่ยพอออกมาจาก อยู่ที่ลำไส้ก็จริงแต่มันก็จะไปสะสมที่ตับเพราะตับจะเป็นตัวขับพิษถ้าตับขับพิษออกไม่ไหวเราก็ควรจะต้องมีตัวช่วยตับในการขับพิษออกจากร่างกายด้วยนะคะซึ่งในกัดของเราหรือในลำไส้ของเราเนี่ยมีทั้งแบคทีเรียทั้งที่ดีและไม่ดีนั่นเองนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็คือว่า พยายามกินอาหารที่ดีมีมีไมโครบหรือแบคทีเรียที่ดีให้กับร่างกายของเรานะคะส่วนแบคทีเรียที่ไม่ดีแล้วคือก็ควรจะต้องมีการกำจัดออกนะคะซึ่งผลิตภัณฑ์ของตัว Zeolite หรือตัวอื่นที่เป็น Green Juice ของของ Touchstone Essentials เนี่ยนะคะก็จะมี GRAS คือ GRAS G R A S เนี่ยก็คือว่าเป็น เวลาเรา <coughs> GRAS นี่ก็คือเป็นหน่วยงานที่เขารองรับว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ คืออย.ของอเมริกาเขารองรับอีกทีว่าถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในกลุ่มของ GRAS แล้วเนี่ยนะคะก็คือว่าโอเคปลอดภัยมั่นใจได้นั่นเองนะคะในช่วงนี้อาจจะ ทุกคนก็อยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะคะไม่ใช่เฉพาะประเทศเรานะแต่ว่าเป็นทั้งโลกเลยยังไงก็รักษาสุขภาพกันนะคะดูแลสุขภาพกันดีๆกินอาหารล้างมือให้สะอาดนะคะกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะอันไหนพิษที่อยู่ในร่างกายเราเอาออกได้ก็เอาออกกันไปนะคะก็ช่วยช่วยร่างกายกันไปนะคะแล้วก็ ให้ความร่วมมือกับสังคมนะคะเวลาเราออกที่สาธารณะเราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงและมีกฎระเบียบอะไรที่ให้เราต้องปฏิบัติตามก็ทำตามกฎระเบียบนั้นไปด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรายการสุขภาพดีกับเอ็ดดี้นะคะมีคำถามอ้อ ในช่วง ในในบริษัทของเอ็ดดี้เนี่ยนะคะ Touchstone Essentials เนี่ยซึ่งคนไทยก็คือสามารถคนในประเทศไทยก็สามารถจะสั่งได้นะคะว่าแต่การสั่งก็คือว่าอาจจะต้องสั่งไปที่ มันจะมีขั้นตอนในการให้สั่งนะคะทีนี้ถ้าเกิดใครมีเพื่อนอยู่ที่เมืองต่างประเทศอยู่ที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยต้องการผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเขียนเข้ามาขอ gift card ได้นะคะ gift card ตัวนี้ก็คือว่าจะได้ส่วนลดเป็น ห้าสิบ ดอลลาร์เลยทีเดียวนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจจะสั่งซื้อคือเราสั่งซื้อที่เจ็ดสิบห้าเหรียญนะคะแต่ว่าเราได้ส่วนลดไปห้าสิบเหรียญก็คือเราจ่ายไปอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าหรือเจ็ดสิบน่าจะเจ็ดสิบห้านะคะเราก็จ่ายไปที่ยี่สิบห้าเหรียญนั่นเองแต่ว่าจะต้องมี gift card ตรงนี้นะคะก็ gift card ตรงนี้ถ้าเกิดใครสนใจนะคะติดต่อแพรรี่เข้ามาได้นะคะก็คือ gift card นี้ใบหนึ่งก็คือได้ส่วนลดห้าสิบเหรียญแต่ว่าแต่ละคนก็คือหนึ่งบัญชีได้หนึ่งใบเท่านั้นนะคะถ้าสนใจก็ติดต่อแพรรี่มาจะเขียนมาใต้วิดีโอหรือว่าจะอีเมลหรือส่งไลน์มาหาแพรรี่ก็ได้นะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้แพรรี่ด้วยขอบคุณและสวัสดีค่ะ